สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
กระบะมือสองทรงสวยๆนะคะ เชฟตาหวานค่ะ Chevrolet Colorado นะคะ รถกระบะปี ศูนย์เก้า เครื่องยนต์ดีเซล เป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมจำพวกคนที่ชอบรถแต่งนะคะ รุ่นนี้เอาไปแต่งซิ่งกันอย่างนิยมมากๆค่ะ เครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี ดีเซลนะคะ เป็นรถเกียร์ธรรมดาค่ะ เล่มมีครบนะคะ แต่ภาษีพรบขาด หนึ่ง ปีนะคะ ยังไปต่อได้ปกติเลยค่ะ ตัวรถสภาพสวยนะคะ คันหน้ายังเดิมห้องเครื่องยังดี ภายในก็สะอาดสะอ้าน ราคาเงินสด หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน บาทค่ะ ราคานี้ตามสภาพเลยนะคะ ท่านใดสนใจถูกใจท่านติดต่อนัดดูรถด้วยตนเองได้โดยตรง ตามเบอร์โทรใต้คลิปค่ะ และนัดหมายไปดูก่อนตัดสินใจนะคะ เพื่อความสบายใจของตัวท่านจะได้ตรวจสอบสภาพรถให้ชัดเจนนะคะ ว่าตรงตามข้อมูลที่แจ้งไปเบื้องต้นหรือเปล่าด้วยนะคะ แอดมินเองก็ไม่ใช่ผู้ขายค่ะ ไม่กล้าการันตีให้เลยทีเดียวนะคะ เพราะเราก็ไม่เห็นรถเหมือนกัน ได้เพียงแค่ใส่รายละเอียดและเบอร์โทรไว้ให้เท่านั้นเองนะคะ ในวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ